คลิปวิดีโอนี้ผมมี ห้า ไอเดียและ หนึ่ง วิธีการเจ๋งๆ ที่จะทำให้สื่อการสอนเกม ห้า วินาทีทองสนุกขึ้น อย่าเชื่อนะครับจนกว่าจะได้ลอง สร้างและนำเกม ห้า วินาทีทองไปใช้กันแล้วใช่ไหมครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นคลิปวิดีโอนะครับว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้จะมีไอเดียดีๆมาแบ่งปันถึง ห้า ไอเดียด้วยกันนะครับ แล้วก็ หนึ่ง วิธีการเจ๋งๆที่จะทำให้สื่อการสอนเกม ห้า วินาทีทองที่คุณครูหลายท่านได้สร้างนำไปใช้กันแล้วเนี่ยสนุกยิ่งขึ้น มีกลไก มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้นะครับ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่หนึ่งวิธีการเจ๋งๆที่จะทำให้เกมนี้น่าสนใจและสนุกยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือการแทรกเสียงประกอบเกมนั่นเองนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าใครอยากจะเปิดเพลงจาก YouTube แล้วยุบย่อหน้าต่างเอาไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเสนอวิธีการในการแทรกเสียงประกอบเกมนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ท่านไปหาที่ YouTube Library นะครับผม หลังจากที่เราได้เสียงมาแล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่แท็บเมนูแทรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ด้านขวาสุดนะครับ ก็กดที่รูปลำโพงนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าเสียงจากแฟ้มนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกเสียงที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ ซึ่งด้านล่างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแจกเสียงเป็นโฮโลแกรมที่เคยแจกไปแล้วนะครับ ก็กดแทรกเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะกดไปที่แท็บเมนูนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วกดคลิกที่คำว่าเล่น อ่า สังเกตดูนะครับว่าเป็นเลขหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เราจะกดไปที่ตัวเริ่มนะครับ จากเดิมที่เป็นเมื่อคลิกเนี่ยให้เป็นหลังก่อนหน้านี้นะครับ หลังก่อนหน้านี้ในลักษณะแบบนี้ ก็คือว่าให้เริ่มต้นเล่นเสียงเลยตั้งแต่กดเล่นเกมนะครับ ทีนี้ขออนุญาตกดบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ แล้วกดคลิกขวานะครับ ตัวเลือกลักษณะพิเศษนะครับ เราจะเริ่มเล่นเสียงตั้งแต่สไลด์แรกก็คือเริ่มต้นนะครับ หลังจากนะครับ จะให้หยุดเล่นหลังจากสไลด์สุดท้ายในที่นี้ผมลองกำหนดเป็นสไลด์ที่ สิบสอง ก็แล้วกันนะครับ มี สิบเอ็ด สไลด์ผมกำหนดเป็นสไลด์ที่ สิบสอง แล้วก็ในส่วนของการทำซ้ำเนี่ยนะครับ ผมก็จะเลือกไปในส่วนของจนกระทั่งสิ้นสุดภาพนิ่งนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ อ่า ลองมาเทสไปพร้อมๆกันนะครับ กดนำเสนอภาพนิ่ง อ่าโอเคนะครับ ปรากฏว่าเสียงเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีการเจ๋งๆที่จะเพิ่มความน่าสนใจและเพิ่มความสนุกให้กับเกมนี้นะครับ ต่อไปเราไปดู ห้า ไอเดีย ห้า กลไกหรือ ห้า กิมมิคนะครับในการที่ทำให้เกมเกมนี้มีความหลากหลายและมีความสนุกสนาน มีความท้าทายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไอเดียที่หนึ่งเป็นไอเดียที่มีชื่อว่ากลับด้านรูปภาพครับ จากเดิมเนี่ยรูปภาพถูกวางแบบปกตินะครับ เด็กๆก็อาจจะดูง่ายหน่อยนะครับ เราก็ทำการนะครับดับเบิลคลิกไปที่รูปภาพนะครับ หลังจากนั้นเลือกนะครับไปแท็บเมนูของการหมุน แล้วก็กดที่คำว่าพลิกแนวตั้งแบบนี้นะครับ เด็กๆก็จะดูรูปภาพยากขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นการเพิ่มความโหดความหินความท้าทาย แล้วก็ความสนุกนะครับ วิธีการที่หนึ่งนะครับ ไอเดียที่หนึ่งก็คือ กลับด้านรูปภาพนะครับผม ต่อไปไอเดียที่สองนะครับ วิธีการที่สองเนี่ยนะครับ ง่ายๆก็คือการแทรกรูปร่างนะครับ เข้ามาบดบังนะครับ พื้นที่ที่เราต้องการจะบดบัง จากเดิมรูปภาพที่เห็นเป็นเต็มๆแบบนี้นะครับ เราก็นำการมาบดบังแบบนี้ซะนะครับ เพื่อให้เห็นเฉพาะเพียงบางส่วนเท่านั้น อันนี้ก็เป็นไอเดียที่สองในการแทรกรูปร่างเข้ามาปิดนะครับ ต่อไปไอเดียที่สามนะครับ เราจะกดดับเบิลคลิกไปที่รูปภาพ แล้วกดไปทำคำว่าครอบตัดนะครับ เราจะทำการครอบตัดนะครับ ให้เหลือครึ่งเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะให้เหลือในส่วนที่ เราอยากจะเหลือไว้ก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะเพิ่มความโหดเข้าไปอีกนะครับอ่าในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าคุณครูท่านใดนะครับ จะกดครอบตัดนะครับ ตามรูปร่างก็ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กดในลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำการครอบตัดตามรูปร่างก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า จะนำไปปรับใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียที่สามก็คือการครอบตัดให้เหลือเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับ ต่อไปไอเดียที่สี่ครับ จากเดิมที่เป็นรูปภาพเนี่ยเราก็ใช้เป็นข้อคำถามซะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมถามว่าอุปกรณ์ใดเสมือนเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์นะครับ ในลักษณะแบบนี้จากเดิมที่เป็นรูปภาพ ก็ให้เด็กอ่านข้อความแล้วก็ตอบนะครับ และสุดท้ายนะครับไอเดียที่ห้านะครับ และเชื่อว่าหลังจากที่ท่านดูคลิปนี้จบเนี่ยจะมีไอเดียที่ห้า หก เจ็ด แปด เพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับอ่าไอเดียสุดท้ายก็คือการ เว้นช่องว่างให้เด็กๆตอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผม input อะไรเอ่ย output นะครับ สิ่งที่หายไปก็คือ process นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีการและห้าไอเดียที่จะเพิ่มความสนุกนะครับ เพิ่มกลไก เพิ่มรอยยิ้ม เพิ่มเสียงหัวเราะ เชื่อขึ้น เชื่อว่าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อขึ้นคืออะไร <laughs> โอเคครับผม ยังไงช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ย ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ และที่เหนือไปกว่านั้นก็คือ ดูจบแล้วอย่าลืมส่งต่อให้กับเพื่อนๆ และเหนือขั้นสุดๆ และไม่มีอะไรเหนือกว่านี้แล้วคือดูจบแล้ว อย่าลืมสร้างและทดลองนำไปใช้เพื่อเปลี่ยนการสอนกันด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ